ปัญหากฎหมายก็ พรรคส้ม นะครับเป็นคนดำเนินการเรียกร้อง คราวนี้พอจะมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เอาผิดเด็กที่อายุต่ำลงซึ่งผบ.ตร.ก็เห็นด้วยหน่วยงานราชการต่างๆก็เห็นด้วยแต่พรรคส้มเขาไม่เห็นด้วยเขาจะปกป้องเด็กต่อไปถึงแม้ว่าเด็กเหล่านั้นจะกระทำความผิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและการต่างประเทศมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องราวของเยาวชน เริ่มต้นฮะยังกันไม่อยู่แล้วสหรัฐอเมริกาก็มั่นใจทำการโจมตีรอบใหม่เล็งเป้าขีปนาวุธต่อต้านเรือของพวกฮูตี สหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีรอบใหม่เล่นงานกบฏฮูตีในเยเมนนะครับเล็งเป้าไปที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่พร้อม สำหรับการยิงพร้อมเน้นย้ำวัตถุประสงค์เพื่อจัดภัยคุกคามที่มีต่อการเดินเรือสินค้าในทะเลแดง และเรือของกองทัพเรือในสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้ในขณะที่เรือรบ อังกฤษเสียท่าชนกันเองระหว่างบริการโจมตีในอ่าวเปอร์เซีย เรือกวาดทุ่นระเบิดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรสองลำเกิดชนกันเองระหว่างเทียบท่าในบาเรน ภาพเหตุการณ์นี้ไม่พบบ่อยนักถูกบันทึกเอาไว้ขณะที่เจ้าหน้าที่รุดทำการสอบสวนและยังไม่ขอแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นโฆษกของสหราชอาณาจักรยืนยันอุบัติเหตุครั้งนี้ ว่าต้นตอยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้เมื่อเกิดขึ้นเมื่อวันที่18มกราคมที่ผ่านมา ระหว่าง HHMS Distingful นะครับ ซึ่งเป็นเรือต้านทุ่นระเบิดชั้นฮันพยายามลงจอดที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีสถานที่ระบุในบาเรน และในคลิปมีการเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียเป็นภาพ Fishing Flow นะครับค่อยๆไหลไปชน ลำตัวของเรือ HMS นะครับบักกอเรือล่าทำลายทุ่นระเบิดชั้น Z ดาวนะครับในขณะที่ อิหร่านนะครับก็เดือด ปรากฏว่ากล้าว ไม่ยอมปล่อยให้อิสราเอลนั้นลอยนวลนะครับหลังเหิมเกริมโจมตีสังหารทหารครั้งใหญ่นะครับในซีเรีย อิหร่านกล่าวหาอิสราเอลทำการโจมตีกรุง ดามัสกัสนะครับสังหารสมาชิกของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน 5 นาย และประกาศแก้แค้นเล่นงานหนล่าสุดต่อบุคลากรของประเทศในต่างแดนนะครับประธานาธิบดี อิบราฮิมไรซีแห่งอิหร่านบอกว่าเตหะรานจะไม่ปล่อยให้ ลอบสังหารขี้ขลาดตาขาวลอยนวลอิหร่าน นะครับขอไปให้อิสราเอลถูกกล่าวหาว่านะครับ อิสราเอลถูกกล่าวหานะครับหายนะระดับ โจมตี หนักหน่วงขึ้นเล่นงานบุคคลระดับสูงของอิหร่านและพันธมิตรในซีเรียและเลบานอน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนักรบปาเลสไตน์ฮามาสโหมกระพือความกังวลว่าการต่อสู้ในฉนวนกาซา จะลุกลามและก็บานปลายนะครับ ไม่มีใครกลัวใครฮะปรากฏว่ากลุ่มติดอาวุธโปรอิหร่านยกระดับการเอาคืนฮะระดมยิงขีปนาวุธถล่มใส่ฐานสหรัฐอเมริกาในอิรัก พวกนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ยิงขีปนาวุธเข้าใส่ฐานที่มั่นแห่งหนึ่งที่ใช้สำหรับการรองรับกองกำลังสหรัฐอเมริกาในตะวันตกของอิรัก ส่งผลทำให้มีกองกำลังพลของอิรักและบุคลากรนะครับอเมริกันได้รับบาดเจ็บจากการเปิดเผยของกองกำลังกลางของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ปักกิ่งก็เตรียมลงดาบ ค่ายรถไฟฟ้าของจีนผุดโปรเจกต์ไม่ตอบสนองความต้องการหลัง EV แดนมังกรได้อานิสงส์รัฐช่วยอุดหนุน ทุนทำราคาต่ำ เจาะตลาดยุโรป สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ซินกัวบินนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรี อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนยืนยันว่ารัฐบาลปักกิ่งจะใช้มาตรการเข้มงวด เพื่อควบคุมการขยายตัวอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าจีนตอบโต้ การสร้างโปรเจกต์รถไฟฟ้าแบบตาบอดที่ไม่คำนึงถึงความต้องการจากบางค่ายรถ และเจ้าที่รัฐบางคนท่ามกลางกระแสการกดดันจากสหภาพยุโรป ที่เริ่มตรวจเช็ครถ EV จีนที่ได้รับการสนับสนุนจากปักกิ่งทำการตลาดทุ่มตลาดยุโรปครั้งมโหฬารนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกา บอกไม่เห็นมีหลักฐานนะครับอิสราเอลทำการโจมตีและก็ก่ออาชญากรรมสงคราม วอชิงตันอ้างว่าไม่พบเห็นหลักฐานใดๆนะครับว่าอิสราเอลจงใจก่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซา จากคำกล่าวอ้างของจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะที่ยูเครนก็สะดุ้งเลยทีเดียวฮะเกาหลีเหนือพร้อมต้อนรับวลาดาเมียร์ปูตินนะครับท่ามกลางความกังวลขายอาวุธให้กับรัสเซีย ทูตสูงสุดของเกาหลีเหนือเผยว่าประเทศของเขาพร้อมต้อนรับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐ ในสัญญาณล่าสุดของการกระชับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างสองประเทศในขณะที่สงครามใน ของเซเลนสกี้กำลังถูกมองขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นศึกที่คนสู้รบคือพวกคนจน สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าแผนการเกณฑ์ชาวยูเครนมาเป็นทหารเพิ่มอีก 500,000 นายเป็นเรื่องที่ยากจะประสบความสำเร็จ เวลาเดียวกันมีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการอภิปรายถกเถียงสร้างความแตกแยกร้าวฉาน นะครับเกี่ยวกับ ความยุติธรรมในสังคมและการทุจริตคอร์รัปชันของคนชั้นนำหลังจากความล้มเหลวของยูเครนในการรุกตอบโต้ ตอนช่วงปี 2023 ยูเครนก็พบว่าตัวเองอยู่บนทางแยกที่สำคัญซึ่งเลือกที่จะเดินหน้าไปเส้นทางไหน ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะฮะสื่อเขาวิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่ ฮ่องกงก็ชี้ทุเรียนของจีนปลูกเองมาแรงกำลังเป็นเจ้าตลาดนะครับผลลุกกำลังผลิตเพิ่มก้าวกระโดด50ตันเป็น500ตันในปีหน้านะครับส่วนไทยกำลังเสียแชมป์ส่งออกนะครับตลาดจีนให้กับเวียดนาม สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสถาบันวิจัยไม้เขตร้อน นะครับชื้นประจำมณฑลไหหนาน ยืนยันว่าการผลิต ทุเรียนจีนประสบความสำเร็จก้าวหน้าเพิ่มเติมจาก50ตันปีที่แล้วมาเป็น250ตันในปีนี้ และคาดว่าจะก้าวกระโดดเป็น500ตันสำเร็จได้ ในปีหน้าเล็งปลูกเองป้อนตลาดภายในประเทศที่มีการบริโภคใหญ่ที่สุดในโลกหลังไทยกำลังเสียแชมป์การส่งออกทุเรียนไปยังจีนให้กับเวียดนามนะครับหลังแต่เดิมยอดส่วนแบ่งตลาดจีน จากแต่เดิมเกือบ 100% ในปี 2021 มาอยู่ที่สูงกว่าครึ่งเดียว 67.98 ในปี 2023 หนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับรายงานว่า ภายในเวลาแค่ 3 ปีจีนประสบความสำเร็จสามารถปลูกทุเรียนได้เพิ่ม นะครับกำลังการผลิต 50 ตันมาอยู่ที่ 500 ตันภายในปีหน้า ปีที่ผ่านมามณฑลไหหนานประสบความสำเร็จนะครับสามารถผลิตทุเรียนได้ถึง 50 ตันนะครับซึ่ง ฟง มองว่ายังไม่เพียงพอต่อการที่ทุเรียนอย่างสูงของผู้บริโภคชาวจีนนะครับในขณะที่ศาลญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างเลยนะฮะทำการประหารเยาวชน ก่อคดีอาชญากรรมขณะที่เยาวชนที่มีพฤติกรรมอุกอาจไร้วี่แววกลับตัว ศาลที่ญี่ปุ่นฮะพิพากษาประหารชีวิตชายคนหนึ่งที่ก่อคดีอาชญากรรมในขณะที่ยังเป็นเยาวชนเมื่อ5ปีก่อนโดยถือว่าเป็นโทษประหารชีวิตคนแรกนับตั้งแต่ญี่ปุ่นได้แก้กฎหมายปรับลดอายุบรรลุนิติภาวะ จาก 20 ปีลงเป็น 18 ปีเมื่อเมษายน 2022 นะครับโดยผู้ก่อเหตุได้แทงมารดาของตัวเอง นะครับแล้วก็ผู้หญิงที่ตนหลงรักเมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 และจุดไฟเผาบ้านของพวกเขาที่จังหวัดมานามาชินะครับ ทางตะวันตกของกรุงโตเกียวโดยเวลานั้นเขาอายุได้ 19 ปีและถือว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่ฮะถ้ามาดูสถานการณ์ในประเทศไทย ซุปเปอร์โพลนะครับมีการเปิดเผยสำรวจเด็กและเยาวชนก่อคดีอาชญากรรมร้ายแรงเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยซุปเปอร์โพลนะครับเผยผลสำรวจอาชญากรในเด็ก ในกรณีศึกษาอย่างประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ นะครับเลือกตั้งสาขาอาชีพทั่วประเทศ 18 ปีขึ้นไปในโครงการวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจำนวน 1,000 กับ 95 ตัวอย่างดำเนินโครงการ 17 ถึง 20 มกราคมปี 2567 พบว่าส่วนใหญ่ ร้อยละ 96.9 ระบุนะเด็กและเยาวชนไม่เกิน 15 ปีก่ออาชญากรรมร้ายแรงเพิ่มมากขึ้น มีเพียงร้อยละ 3.1 ไม่ทราบอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ร้อยละ 94.4 ระบุไม่เคยโดนเด็กและเยาวชนนะครับข่มขู่คุกคามให้เกิดความหวาดกลัว มีเพียงร้อยละ 5.6 เท่านั้นที่โดนด้วยตัวเอง นะครับรายงานของซุปเปอร์โพลระบุว่าผล โพลชิ้นนี้นะครับให้ความเห็นว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงนะครับบทลงโทษเด็กที่อายุน้อยก่ออาชญากรรมร้ายแรงแต่ส่วนน้อยยังคงโดนเด็กอายุน้อยมาทำการข่มขู่คุกคาม ให้ตัวเองเกิดความหวาดกลัวอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่เห็นว่ารัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีควรจะเป็นเจ้าภาพหลัก นำเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด อาญาร้ายแรงนี้เสนอให้มีการจัดตั้งคณะทำงานศึกษา ให้เป็นไปได้ในการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองเด็กที่เกี่ยวข้องนี้ขึ้น เพราะการเพิ่มโทษเอาผิดรุนแรงขึ้นอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเสมอไป การแก้ไขกฎหมายที่ทำให้เกิดการเสริมโครงสร้างขัดเกลาสังคมนะครับผ่านคนในครอบครัวคนใกล้ชิด เทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่ดี นะครับการเปิดพื้นที่ให้โอกาสเด็กและเยาวชนที่มีความผิดมาเปลี่ยนแปลงตนเองกลายเป็นคนดีมาเป็นพลังสำคัญของสังคม น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ดี ปรากฏการณ์นะครับตอนนี้เราคงเห็นว่าสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลาง ยาวแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเข้าข้างอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบมองไม่เห็นนะครับหลังจากแอฟริกาไปฟ้องศาลโลก เพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางอิสราเอลว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่าเขาไม่เห็น นะครับเขาไม่เคยทราบ นะครับว่า เกิด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะเกิดขึ้นในอิสราเอลแต่อย่างใดในขณะที่สงครามในยูเครนตอนนี้ยูเครนมีแต่ความพ่ายแพ้โอกาสที่จะชนะนั้นไม่มีเลย นะครับในตะวันออกกลางสงครามกำลังบานปลาย นะครับบานปลายหนักถล่มซีเรียถล่มอัฟกานิสถาน นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกายิงจรวดเข้าไปทำการโจมตีอิหร่าน นะครับตอนนี้ อิหร่านก็ไม่พอใจอิสราเอลและประกาศจะทำสงครามกับอิสราเอลเช่นกัน ประเด็นที่น่าสังเคราะห์นะครับและก็น่าสนใจมากที่สุดคงเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของเยาวชนนะครับเยาวชนในญี่ปุ่นตอนนี้ถึงขั้นประหารชีวิตนะครับตอนนี้ทำโพลมาประชาชนโดยส่วนใหญ่ของประเทศไทย นะครับเห็นว่าการที่เยาวชนกระทำความผิดเยาวชนในญี่ปุ่นอายุ19ปีนะฮะตอนสมัยเกิดเหตุ แต่เยาวชนในประเทศไทยเนี่ย ประชาชนโดยส่วนใหญ่ จากกรณีที่มีการทำร้ายป้าบัวผันจนกระทั่งเสียชีวิตก็ยังมีกลุ่มทรชนหลายคนฮะ ไปทำการก่อเหตุ คราวนี้นะฮะ ประชาชนก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วนะฮะเรื่องของเยาวชนเรื่องของเด็กเนี่ยเริ่มต้นที่มีการแก้ไขปัญหากฎหมายก็ พรรคส้ม นะครับเป็นคนดำเนินการเรียกร้อง คราวนี้พอจะมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เอาผิดเด็กที่อายุต่ำลงซึ่งผบ.ตร.ก็เห็นด้วยหน่วยงานราชการต่างๆก็เห็นด้วยแต่พรรคส้มเขาไม่เห็นด้วยเขาจะปกป้องเด็กต่อไปถึงแม้ว่าเด็กเหล่านั้นจะกระทำความผิด เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน